ลิเวอร์โร่ I ตัวนี้สำคัญมากครับ บ้านเราคนไทยเรามีปัญหากันเยอะในเรื่องการกินนะครับไม่ว่าจะดื่มแอลกอฮอล์ไม่ว่าจะเป็นอาหารปิ้งย่างทอดลิเวอร์โร่ I เป็นตัวหนึ่ง ที่เป็นตัวที่ไปช่วยปรับสมดุลของตับ ช่วยลดไขมันที่ตับ เพราะฉะนั้น คนไทยเราเวลาอย่างคุณผู้หญิงนะฮะชอบทานของหวานๆกลางคืนนั่นแหละครับมันเปลี่ยนเป็นไขมันทันทีโดยเฉพาะน้ำตาลที่มาจาก ผลไม้ฟรุกโตสเนี่ยแหละครับเป็นน้ำตาลที่เปลี่ยนเป็นไขมันได้เร็วมากเพราะฉะนั้นคนเริ่มเป็นไขมันพอกตับกันเยอะพอเป็นแล้วมันก็สะสมกันไปนะครับเป็นตับแข็งเป็นมะเร็งได้เพราะฉะนั้นตัวนี้จะไปจัดการไขมันที่ตับจะ ทำการปรับสมดุลของตับเราได้นะครับโดยมีโสมเกาหลีใส่ลงไปนะครับปรับสมดุลของตับเราได้ซึ่งเป็นสารอะแดปโตเจนนะครับมีรอยัลเยลลี่นะครับจะดูแลในการเพิ่มสารอาหารทำให้ตับเข้าสู่สมดุลเร็วขึ้น